อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดว่าด้วยเรื่องราวของรอมฎอนนะครับช่วงหลังเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับบทกวีมาอ่านกันเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้รวบรวมบทกวีที่พี่น้องหลายคนนะครับผมก็ไม่ทราบว่าที่มาใครเป็นคนแต่งบทกวีเหล่านี้นะครับซึ่งมีเนื้อหาที่สวยงามนะครับมีเนื้อหาที่ดีมากๆก็อยากจะนำมาอ่านให้พี่น้องฟังนะครับสำหรับ episode นี้จะเป็น episode ที่ว่าด้วยเรื่องกวีรอมฎอนล้วนๆนะครับ ชิ้นที่1โอ้รอมฎอนครับเขาบอกว่ารอเวลามาเยือนรับเดือนใหม่หาเดือนใดในเท่าต่างเฝ้าฝันความประเสริฐเลิศล้ำเดือนสำคัญดังสวรรค์ชั้นฟ้าสง่างามทุกบรรดาอามานโปรดปรานยิ่งลดละทิ้งสิ่งชั่วกลัวเกรงขามเฝ้าผูกพันจรรโลงทุกโมงยามคอยครั่นครามห้ามหักด้วยภักดี ปฏิบัติศรัทธาจะคว้าไว้เดือนยิ่งใหญ่ให้หลักเป็นสักขีฝึกกายพร้อมน้อมใจฝักใฝ่มีทั้งวจีที่เปล่งเคร่งครัดครันจิตระรื่นชื่นบานด้วยการนับใจจ่อจับรับเดือนที่เคลื่อนหันดุอาพร่ำรำพึงรอถึงวันให้ชีพนั้นทันพบปะรอมฎอนอินชาอัลลอฮ์นะครับอันนี้คืออันแรก ชิ้นต่อมาชื่อว่าเดือนแห่งเกียรติยศ เป็นเดือนที่มีความงดงามยิ่งพึงละทิ้งสิ่งเสที่เหหันยำเกรงต่อก่อทางสู่รางวัลด้วยอามันอันเลิศล้ำเฝ้าย้ำเตือน ประตูจากฟากฟ้าพร้อมหน้าเปิดความประเสริฐเลิศวิไลหาใดเหมือนเหล่าสวรรค์อันใดรอใครเยือนต่างขยื่นเคลื่อนท่าล้วนหน้าฟังส่วนประตูสู่นรกถูกปกปิดลั่นดานมิดติดตรึงอย่างขึงขัง อีกชัยฏอนหลอนหลอกคนออกชังดูเหนี่ยวรั้งขังล่ามหักห้ามลง พึงที่จะกระทำหลากคำรบเพื่อประสบพบปะสิ่งประสงค์มีความหวังสังวรก่อนปลดปลงต่อพระองค์คงมั่นไม่สั่นคลอน ถือศีลอดกฎเกณฑ์ที่มีค่ายิ่งจะได้สิ่งตอบแทนแดนสวรรค์อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยให้รางวัล ยกเกียรติอันสูงค่ากว่าทั้งมวลหนึ่งกลิ่นปากคนที่มีศีลอดดุจชะมดเชียงนั้นอันหอมหวนผลบุญนั้นพระองค์ทรงคำนวณยากประมวลคุณค่าน่าตรึกตรองสองสรรพสิ่งวิงวอนขอพรให้เพื่ออวยชัยต่อองค์ทรงสนองสามสวนสวรรค์จัดไว้ให้รับรองดังแพรทองห่อหุ้มชุ่มชื่นใจ สี่ชัยฏอนถูกล่ามตามกำหนดเพื่อให้งดล่อลวงปวงเงื่อนไขห้าปลายรอมฎอนมีค่าอย่าทิ้งไปพระองค์ทรงได้ประทานกุรอานมา การถือศีลต้องระงับดับโกรธได้ไม่ใส่คล้ายลับหลังทั้งคอรหาไม่ตะกละหื่นหิวชิวหาผ่ากายวาจาทำดีมีสุนทานในคืนไลลาตุลกอดดัรนั้นดีกว่าพันเดือนที่มีกล่าวขานมาลาอิกะห์ลงมาพาชื่นบานน้อมกราบกรานพร้อมบ่าวกล่าวขอพร ตะเราะเวห์เป็นสุนนะห์อย่าละทิ้งเพราะเป็นสิ่งเพิ่มความดีนบีสอนกล่าวซิกรุลลอฮ์สิ่งดีที่สังวรเอื้ออาทรจ่ายซะกาตไม่ขาดทุนอินชาอัลลอฮ์นะครับ มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นนี้มีชื่อว่าเดือนแห่งการอดทนอดกลั้นครับก็บอกว่าคุณธรรมล้ำเลิศก่อเกิดแก่ผู้ไม่แพ้แท้จริงที่ทิ้งถอนดับอารมณ์ข่มรั้นบันเบียดทอนนัฟซูย้อนกร่อนกัดเข้าจัดการต่างดื่มด่ำสำรวมอย่างท่วมท้นหิวยอมทนจนกว่ามื้ออาหารสุขสนองสองครั้งดังต้องการผู้อภิบาลพานพบได้สบเจอตอบแทนสู่ผู้คนด้วยผลล้ำยากคิดซ้ำคำนวณถ้วนเสมอกิจธุระพระองค์ทรงปรนเปรอสิ่งเลิศเลอเสนอต่างคือรางวัลสิทธิที่สร้างอย่างหนึ่งจะพึงผ่านอัรรอยานบานประตูสู่สวรรค์ตะเราะเวห์หวังโปรดลดโทษทันทั้งหมดนั้นฟันฝ่าจะคว้าชม ชิ้นที่4ครับชิ้นนี้มีชื่อว่าสู่เดือนแห่งเอกภาพนะครับ รอมฎอนแห่งสัญญากลับมาอีกเสี้ยวเดือนซีกออกขาวสีเศร้าหม่นดุจจะหลั่งน้ำตาด้วยทุกข์ทน เจ็บแค้นศรัทธาชนที่งอมือปล่อยให้ซาตานทะยานโรด จะก้มคอรับโทษกระนั้นหรือผู้ศรัทธาใหญ่เลยเคยระบือบัดนี้มางอมือจำนนมารมือประนมก้มกราบทรชนมีทั้งเล่ห์ลวงกลที่ล่อผลาญเกียรติยศเงินตรางามตระการยอมแลกกับวิญญาณกตัญญู คิดถึงรอมฎอนแต่ก่อนนี้ศรัทธาชนมีศักดิ์ศรีที่ร่วมสู้อิสลามเด่นชัดสะบัดชูเอกภาพร่วมอยู่ดังร่างเดียว มาบัดนี้กลับแตกแยกย่ำยีเป็นเสี้ยวเสี้ยว ปากอ้างผู้อภิบาลมีองค์เดียวแต่ไม่ค่อยกลมเกลียวสามัคคี แย่งกันดีแย่งกันเด่นทุกหย่อมย่านหลงกลซาตานทุกวิถีต่างคนต่างอ้างทางนบีแล้วใส่คล้ายโจมตีป้ายสีกันสิ่งที่เราเหลืออยู่ในวันนี้เพียงเศษเถ้าธุลีในความฝันตราบใดชนศรัทธารบรากันใครเล่าจะมาหวั่นต่อหมู่เรารอมฎอนแห่งสัญญากลับมาอีกเสี้ยวเดือนซีกยังหมองหม่นทุกทนเศร้า ตื่นเถิดอย่าเกลือกกลั้วหลงมัวเมารวมกันเถิดหมู่เราผู้ศรัทธาเช็ดน้ำตาให้เสี้ยวเดือนที่เปื้อนเศร้าปลุกศรัทธาเร่งเร้าให้ทั่วล่าเสริมสร้างสายใยรักและเมตตามาตามรอยท่านศาสดาดังก่อนเอ่ย มาชาอัลลอฮ์ครับนี่คือบทกวีที่มีนักกวีพี่น้องของเรานี่แหละครับที่ได้รวบรวมที่ได้เขียนผมก็พยายามเก็บรวบรวมมาอ่านให้พี่น้องฟังนะครับเก็บข้อคิดเก็บบทเรียนเป็นคำที่สละสลวยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของบทกวีเนี่ยเรามักจะนำมาใช้ในกิจกรรมต่างๆแต่ว่าพักหลังดูเหมือนว่าบทกวีนี้มันค่อนข้างจะหายไปน่าเสียดายครับถ้อยคำที่สวยงามเชอร์หรือบทกวีต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะบทกวีที่เป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะมีฉันทลักษณ์มันจะมีการสัมพันธ์ในเรื่องของฉันทลักษณ์ในเรื่องของเสียงสูงเสียงต่ำค่อนข้างจะละเอียดอ่อนกว่าภาษาอื่นๆผมสังเกตว่าภาษาอื่นๆเวลาเขาจะทำเป็นบทกวีนี่มันจะมีคำข้างหลังที่เป็นคำที่คล้องจองกันโดยไม่คำนึงถึงฉันทลักษณ์ที่อยู่ในระหว่างวรรคระหว่างตอนระหว่างบรรทัดนะครับแต่ในภาษาไทยของเราเนี่ยมันจะมี ฉันทลักษณ์ที่มาควบคุมนี่เยอะแยะมากแต่ว่ามันก็สามารถที่จะนำเอามาเขียนเป็นบทกวีที่สวยสดงดงามมากวันนั้นไม่อยากจะให้เราทิ้งนะครับผมก็เลยนำเสนอกวีรอมฎอนมานำเสนอพี่น้องในวันนี้ให้เราได้เก็บข้อคิดจากเนื้อหาและให้เราได้ดื่มด่ำกับภาษาในทางบทกวีนี่คือกวีรอมฎอนนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงฮิดายะฮ์ตอฟิกปกป้องคุ้มครองพี่น้องทุกคนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์